สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยรัฐบาลนะครับสำหรับในสถิติเลขที่ออก 98 บนตรงๆเนี่ยเลขนี้นะครับตั้งแต่ในปี 40 แล้วนะครับเนาะ40 41 นะครับไม่มีนะมีตั้งแต่ในปี 42 มานะครับถ้าเลขออก 98 บนแบบนี้ นำสูตรนี้ไปใช้นะฮะยังไงเลขนี้นี่มาแน่นอนนะครับเท่าที่ดูสถิติแล้วนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบนะฮะก็นำไปจับนำไปซื้อไว้ติดไว้แล้วกันสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะเป็นเพียงแนวทางหนึ่งนะในทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะฮะสำหรับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะมาดูสถิติกันนะก็ตั้งแต่ในปี 42 วันที่ 16 สิงหานะครับปี 42 ในงวดนั้นนะฮะครั้งนั้นออกไปที่ใน9 98เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน65ถัดมานะครับก็จะเป็นในปี 44 ออก 998 เหมือนกันนะครับส่วนล่างก็จะเป็นในที่ใน 49 ปี 45 นะครับวันที่1 1 เหมือนกันเลยนะกับในล่าสุดนะครับเนาะก็นะฮะออกไปในที่ใน498เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน 25 ปี 46 นะฮะเป็น0 98เนาะล่างก็จะเป็นในที่ใน 91 ยังไม่มี8บน8ล่างเลยนะครับแล้วก็ในปี 54 นะครับในงวดของวันที่ 16 กันยาปี 54 นะฮะออกไปในที่ใน 1 198เนาะแล้วก็ 28เนี่ยเหมือนในล่าสุดเพราะว่ามี8บน8ล่างปี 57 ก็เหมือนกันนี่ฮะออกไปในที่ใน 198เนาะล่างก็จะเป็นในที่ 18 8บน8ล่างเหมือนกันเหมือนในล่าสุด ส่วนในปีนะฮะ67ออกไปที่ใน5 98เนาะแล้วก็79แล้วก็ในล่าสุดเนี่ยฮะงวดที่แล้วนะครับ898เนาะแล้วก็87เท่าที่ดูเปรียบเทียบกันก็2งวดนี้นะที่มี8บน8ล่างเหมือนกันเลยเลขจะออกเหมือนกันไหมนะครับเนาะซึ่งถ้าเลขออกนะครับในที่ใน9 8บนแบบนี้นะครับต้องนำเลขนี้นะฮะ ต้องนำ8นะครับ8มาบวกกันกับในหลักหน่วยล่าง เนี่ย8นำบวกกับหน่วยล่าง บวกกันถ้าเลขออก98ต้องนำ8มาบวกนะครับซึ่งมาบวกแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นในที่ใน5บวกกันกับ8เป็น13ก็จะเพิ่มแต้ม ลดแต้มเนี่ย2 3 4ลองดูนะฮะผลว่าจะมีไหม2 3 4นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน3 44 นะในงวดถัดมาแล้วก็ออก 33 นั่นแหละนี่มาทั้ง 3 ทั้ง 4 เลย โดยเฉพาะตัวนี้นะครับจะมาในหน่วย มาในหลักหน่วยไม่บนก็ล่างนะครับตั้งแต่ในปี 40 เป็นต้นมาเลยนะครับจนถึงล่าสุดเนี่ย 67 เนี่ย ถ้านำ8ไปบวกเนี่ยเพิ่มแต้มลดแต้มจะมาในหลักหน่วย อ่ะลองดูในงวดอื่นนะครับงวดถัดมา ปี 44 นะครับ9บวกกันกับ8เป็น 17นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาเป็น 6 6 7 8นะฮะจะมีไหมจะออกหรือเปล่านะฮะสลับในผลถัดมาจากในงวดนี้นะฮะก็ออกไปที่ได้8 4 3เนาะแล้วก็2 8นะเห็นไหมครับก็มี8อยู่ในหลักหน่วย ถัดมานะครับในปี 45นะครับเนาะออก498เนี่ยก็นำ5บวกกันกับ8เป็น 13 เพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้ม2 3 4เหมือนในงวดนี้เลย ก็ผลในงวดถัดมานะครับออกไปก็จะเป็นในที่ใน3 3 4 4เนาะแล้วก็5 5มันออกเหมือนกันเลยเนาะนะครับเนาะ เนี่ยมัน5ในหลักหน่วย มันก็ออก4 4แล้วก็เลขเบิ้ลล่างเหมือนกันเลย ถัดไปนะครับก็จะเป็นในที่ในปี 46นะครับก็นำ8บวกกันกับ1เป็น9เพิ่มแต้มลดแต้ม890นะครับสลับในผลถัดมาในปี 46นะฮะหลังจากออก98แล้วก็ออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน7 7 1แล้วก็0 0เบิ้ลอีกแล้วเนาะนะครับเนาะ ก็ยังมาในหลักหน่วยนะครับในที่ใน0นี่ ถัดมานะครับในปี 54นะครับก็นำ8นะครับบวกกันเหมือนเดิม8บวกกับ8เป็น16เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5นะครับ5 6 7นะสำหรับผลที่ออกนะฮะก็จะเป็นในที่ได้0 5 2เนาะแล้วก็1 5นี่ก็ยังมาในหลักหน่วย นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะเพราะว่าหลักหน่วยมันเป็น8ก็ต้องเป็น5 6 7ลองดูว่ามันจะมาในหลักหน่วยเหมือนกันไหม นะครับถัดมานะฮะก็ออกไปในที่ใด9 2 0เนาะแล้วก็95นะครับ เนี่ยมันก็มาล่างเหมือนกันนะหลักหน่วยเหมือนกัน ถัดมานะครับในงวดที่แล้วนะในปีที่แล้วนะฮะก็8บวกกับ9นะครับเป็น7เพิ่มแต้มลดแต้มนะ6 7 8นะครับก็สำหรับในผลในงวดถัดมานะฮะออกไปในที่ใน1 1 6เนาะแล้วก็1 7เนี่ย6 7 8เหมือนกัน6 7 8เหมือนกันมาล่าง แล้วก็มาล่างเหมือนกันนะ แต่ในล่าสุดเนี่ย7ย้อนไปก่อนหน้านี้มันยังไม่มี7นะครับเนาะจับบวกกันก็จะได้ที่ใน5นะครับเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม4 5 6หรือจะมาดู ตัวที่มันตรงนี้ ใกล้เคียงตรงนี้เนาะมี5มี6 เนาะเนี่ยมี8 8บน8ล่างเหมือนกันหรือว่า เนี่ย มันจะมาในหน่วยล่างเหมือนกัน ก็ผมก็เชียร์นะครับ4 5 6เนี่ย หน่วยล่างนะครับก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับหลัก10จะเป็นตัวไหนเนี่ยเท่าที่ดูก่อนหน้านี้ในตรงนี้นะครับเนี่ยบนก็เหมือนกันนะมี0มี2นะในที่ในบนนะครับ เนาะมันไม่มี7นะแต่มันใกล้เคียงกันกับในตรงนี้ ก็ เด่น0เด่น2นะครับในที่ในบน ส่วนใน ล่างนี่ก็จะหน่วยล่างนะครับ4 5 6 หน่วยล่างนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับหรือจะดูในงวดนี้นี่มันใกล้เคียงเลข1เลข9ใกล้เคียงกับเลข1เลข9ก็จะเป็นในที่ใน0อาจจะเป็น0 4 0 5 0 6ก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับนี่แหละนะสำหรับในล่าสุดเนาะ หรือว่า5จะมาอีกนะครับเนาะ นะเหมือนใน5 6 7นี่แหละ5 6นะมันก็ใกล้เคียงเนาะ แต่ถ้ามันมี4มันก็มีโอกาสที่มา4นะ ถ้า4มานี่เนาะถ้า4มาก็อาจจะจับไว้ในที่หลักหน่วยบนก็ได้ถ้า5มาก็ล่างแล้วกัน นะครับเท่าที่ดูสถิตินะ4กับ6เนี่ยมาบนเพราะว่าล่าสุดนี่ก็6นะครับในปี67นะ6 6ก็ไปในที่ในบน นะครับเนาะซึ่งมันก็ออกมาติดต่อกัน2ปี4 4 4 5 4 6เลขมันใกล้เคียงกันไหมมันก็ใกล้เคียง43ออกมา44อันนี้6มี7ก็อาจจะ6เนี่ยอาจจะมาก็ได้นะถ้า6มา ก็มาบนแล้วกันนะครับถ้า6มามาบนถ้า5มามาล่างถ้า4มาก็4ล่างนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสถิตินะฮะในเลขที่ออก98นะครับในที่ในบนหรือจะเอาง่ายๆเลยนะนี่ซื้อเลขเดิมอยู่ในนี้ ที่เคยออกไปแล้ว นะครับก็ได้นะครับคุณจะถูกนะซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจะไปหลายตัวนะฮะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ